สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลานะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับหนึ่งในสิบนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงนะครับ พระผงนั่งเมฆนะครับ นั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ แต่ชุดนี้เป็นชุดเป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ จัดว่าในชุดหายากครับ จัดอยู่ในชุดว่าหมวดหายากครับ ข้างหลังฝั่งเม็ดยานะครับ ด้านหลังฝั่งเม็ดยานะครับนี่ครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับนี่ครับ ก็รองจากชุดกรรมการนะครับ อันนี้จะเป็นรองจากชุดกรรมการนะครับ กรรมการก็จะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ชุดนี้จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ มีทั้งสีแดง สีอมแดงและสีขาวพุทธคุณนะครับนี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ เป็นชุดพิเศษพิเศษนะครับ ชุดพิเศษพิเศษน่าสะสมนะครับ น่าสะสมนะครับ หรือถ้าเป็นรถยนต์ก็คือท็อปไปอีกหนึ่ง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 ระดับนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ นี่ครับ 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 เป็นตัวท็อปนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ หน้ากล่องเขียนว่า พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่ครับ อันนี้เนื้อสีแดงนะครับ นี่ครับ เป็นหลังเม็ดยานะครับ หมายเลขอันนี้ก็ หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ มีหมายเลขต่อชัดเจนนะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ นี่ครับ หมายเลขหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ราคานั่งเมฆก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่งเมฆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่งเมฆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ยังซื้อขายกันได้อยู่นะครับ อนาคตซื้อขายกันไม่ได้แน่นอนครับ ราคาสูงขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นพระ เครื่องยอดนิยมนะครับ เป็นพระเครื่องยอดนิยมหนึ่งถึงสิบนะครับ เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผง เป็นพระเครื่องยอดนิยมเนื้อผงนะครับ หนึ่งถึงสิบนะครับ นี่ครับ ซึ่งตามตามราคาในท้องตลาดตอนนี้นักเก็บสะสมเนี่ยเขาเดินทางเก็บกันแบบละเอียดยิบนะครับ เก็บกันแบบละเอียดยิบนะครับ ใครลงไปก็ปิด ใครลงไปก็ปิดนะครับ แล้วรุ่นเนี้ย ถือว่ารูปแบบเขาสวยงามนะครับ รูปแบบเขาสวยงามนะครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ รูปแบบลักษณะเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็ของเก๊ออกมาเนี่ยทำไม่เหมือนนะครับ ทำให้ราคาพระแท้นะครับ ขยับขึ้นไปอีกนะครับ ราคาขยับขึ้นไปอีกนะครับ เก็บก่อนแพงนะครับ เก็บก่อนแพงครับ ดีกว่าไม่มีให้เก็บนะครับ และรู้อย่างนี้ แล้วจะบอกว่ารู้อย่างนี้เก็บตั้งแต่ทีแรกนะครับ ไม่มีให้เก็บนะครับ ตอนนี้ราคาไปไปไปเรื่อยเลยครับ ตอนนี้ราคาตัวธรรมดานี่ขยับไปเรื่อยนะครับ ขยับไปเรื่อยเลยครับ ขยับขึ้นเรื่อยๆครับ ทุกวันนะครับ วันนี้ผมมีมาเสนอนะครับ เป็นหลังเม็ดยานะครับ นิยม เป็นหลังเม็ดยานะครับ จะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ หลังเม็ดยา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ นี่ครับ หายากนะครับ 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 พระชุดนี้ก็คือ มีหลังเม็ดยานะครับ มีหลังเม็ดยานะครับ หายากครับ อันนี้เลขสอง หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสีแดงนะครับ จุดพิจารณาก็เหมือนเดิมครับอันตรงนี้ครับนี่ครับเส้นนะครับ เส้นต้องคมนะครับนี่ครับ นี่ครับ เก็บทั้งทีก็เก็บเนื้อพิเศษพิเศษนะครับราคาเรายังเอื้อมถึงได้ครับราคายังแตะได้ครับเก็บทั้งทีทั้งทีก็เก็บเป็นเนื้อพิเศษแบบนี้ครับเป็นแบบพิเศษนะครับ เป็นหลังเม็ดยานะครับนี่ครับเป็นแบบพิเศษนะครับจะสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จะสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์มีทั้งสีแดงและสีขาวนะครับนี่ครับหลังเม็ดยา หลังเม็ดยา
ที่ลุยไม่หยุดเอาชนะทุกภารกิจอย่างกล้าหาญ
นะครับนี่ครับ
จองได้แล้วที่เว็บไซต์ฟอร์ดและโชว์รูมทั่วประเทศ
อันนี้จะเป็นเลข หนึ่งห้าศูนย์เก้านะครับหนึ่งห้าศูนย์เก้านะครับ
ก้อนแก๊งคือบัตรสมาชิก
หนึ่งห้าศูนย์เก้าแล้วครับ
พิเศษที่จะทำให้สั่งแบบนี้
ครับ ผมก็เก็บอยู่นะครับตัวผมก็มีประมาณสัก
แก๊ง member
หลายสิบองค์นะครับแต่นี้นำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนำมาอัดวิดีโอแบ่งปันนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับนำมาแบ่งปันอัดวิดีโอแบ่งปันเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ พระชุดนี้ถือว่าดูง่ายนะครับดูพิจารณาง่ายนะครับซึ่งพระเก๊ทำออกมาไม่เหมือนนะครับซึ่งพระเก๊ทำออกมาไม่เหมือนนะครับ เมื่อวานซื้อก็เดินเจออยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับเพราะว่าเขาตีราคาเป็นพระแท้เลยครับตีราคาเป็นพระแท้คือต่อไม่ลงนะครับผมก็เลยไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่า ต้นทุนสูงครับพระเก๊และต้นทุนสูงไม่คือ ไม่สามารถที่จะซื้อมาให้พี่ๆทุกท่านได้ดูนะครับเพราะว่าเขามีไต้ตีราคาไว้สูงครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาตีสูงครับ <coughs> หรือเขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพระเก๊ก็ได้นะครับอันนั้น นี่ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลังกระดุมหลังเม็ดยานะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลังกระดุมหลังเม็ดยานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเก็บแบบพิเศษพิเศษแบบนี้ไว้นะครับไม่เสียหลายนะครับเก็บแบบพิเศษพิเศษอย่างนี้นะครับไม่เสียหลายนะครับเก็บแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยเดิมนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับจุดพิจารณาก็เหมือนเดิมครับจุดพิจารณาพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับก็เป็น เส้นนี้ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับทั้งเนื้อสีแดงและเนื้อสีขาวจะมีมีกันทุกองค์นะครับเป็นเส้นบังคับนะครับนี่ครับ จะต้องคมนะครับนี่ครับมีทั้งเนื้อสีขาวและเนื้อสีแดงครับต้องมีนะครับ ซึ่งพระเก๊ออกมาก็ทำไม่เหมือนนะครับทำไม่เหมือนนะครับแล้วก็ตาหลวงปู่เห็นไหมครับ มีเม็ดในตานะครับมีเม็ดในตาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จำหน้าหลวงปู่ไว้ดีนะครับจำหน้าหลวงปู่ไว้ดีนะครับ จำหน้าหลวงปู่ไว้ดีนะครับ ซื้อผมผมประกันพระแท้นะครับผมประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับเช่าซื้อที่ผมผมประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับ นี่ครับใครสนใจเก็บแบบนี้นะครับนั่งเมฆหลังเม็ดยานะครับใครสนใจเก็บนั่งเมฆหลังเม็ดยาแบบนี้นะครับมีทั้งเนื้อสีขาวและเนื้อสีสีแดงนะครับใครสนใจนะครับผมแบ่งบูชานะครับแบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับ แบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับแบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทครับ มีหลายองค์นะครับมีแบ่งบูชาให้หลายองค์นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับมีแบ่งบูชาให้ดูให้หลายองค์นะครับถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมประกันพระแท้นะครับตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ยินดีรับเช่า แล้วก็ยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ พระก็สวยเดิมนอนกล่องเลยครับพระสวยเดิมนอนกล่องนะครับแบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับ นี่ครับพระสวยเดิมนอนกล่องนะครับแบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับเห็นไหมครับเส้นมาครับเห็นไหมครับเส้นนี้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ คมชัดลึกเลยนะครับ อนาคตแพงกว่าทองแน่นอนครับอนาคตแพงกว่าทองแน่นอนครับ พระเครื่องที่ผ่านการปลูกเสกและเป็นสิริมงคลนะครับ แต่แก่ตัวที่ผู้ได้ที่ได้ครอบครองนะครับประมาณนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลาเป็นพระเครื่องเกจิดังนะครับซึ่งคนทั่วประเทศนะครับ นับล้านคนศรัทธาท่านนะครับ แล้วก็ท่านปฏิบัติตัวดีนะครับท่านก็ปฏิบัติตัวดีมาตลอดนะครับ และก็จบการจบการศึกษาจบปริญญาห้าหรือปริญญาหกประมาณนี้นะครับ ในประวัติของท่านนี่เป็นประวัติที่ยอดเยี่ยมมากครับที่ดีงามมากครับแล้วก็น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาครับท่านเป็นพระ พระสงฆ์ที่ ใจดีนะครับท่านทำบุญมาเท่าไหร่ท่านก็ทำทานไปเท่านั้นนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ที่น่าเลื่อมใสนะครับตัวผมเองก็เลื่อมใสและศรัทธาในตัวท่านนะครับ แล้วก็หันมาให้เล่นหาพระเครื่องของท่านนะครับด้วยความศรัทธานะครับและก็ความเลื่อมใสนะครับตัวผมเองก็เป็น ทั้งขายและเก็บนะครับ ทั้งขายและเก็บนะครับวัตถุมงคลนะครับทั้งขายจำหน่ายออกและก็เก็บสะสมนะครับ และก็เก็บสะสมนะครับก็มีเก็บสะสมอยู่นะครับนี่ครับ ใครสนใจก็แบ่งบูชาองค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ประกันพระแท้หน้าตู้น่าจะเป็นหมื่นนะครับหน้าตู้เป็นหมื่นแน่นอนครับพระออปชั่นแบบนี้หน้าตู้เป็นหมื่นแน่นอนนะครับ หน้าตู้เซียนน่าจะเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นหมื่นหมื่นแน่นอนครับหมื่นไม่อยู่นะครับหน้าตู้เซียนตามพันทิพย์น่าจะเป็นหมื่นนะครับ ผมแบ่งบูชาเอาองค์ละ เจ็ดพัน บาทพอครับ เจ็ดพัน บาทพอนะครับ เอาองค์ละ เจ็ดพัน บาทครับประกันพระแท้นะครับพระผงนั่งเมฆนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลังเม็ดยานะครับหลังเม็ดยานะครับชุดพิเศษพิเศษนะครับจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ชุดพิเศษพิเศษจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับนี่ครับ สวยเดิมเลยนะสวยเดิมเลยสวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับสนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ พระผงนั่งเมฆชุดพิเศษพิเศษหลังเม็ดยานะครับ ราคาเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับราคาเพียง หนึ่งพัน เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับจะเลือกสีแดงก็ได้ครับสีขาวก็ได้นะครับมีแบ่งปันนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับสนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับสนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับดวงดียินดีรับใช้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ